ครับ นี่แหละครับ อุปกรณ์ ที่เตรียมไปตัดหญ้าให้งัวครับ ไปเกี่ยว นี่ครับ ไปเกี่ยวเอาครับ หน้าฝนเนี่ยมันยากจังซี่นะครับ ตัดกับรถกับเขาบ่ได้ มีแต่ขี้ต้ม คันเขาไปหมดซั่วเนี่ยก็ติดลมครับ ยากอีก อันนี้จอดไว้ข้างทางครับ มื้อนี้ก็เตรียมโต้สิออกไปอยู่ครับ เตรียมน้ำเย็นๆ นี่ก็ใส่น้ำแข็งพร้อมครับ เวลาไปตัดหญ้าไปเกี่ยวหญ้าเมื่อยๆก็ได้น้ำเย็นๆก็สิมีแห้งครับ เดี๋ยวเฮา ก็สิออกเดินทางไป ตัดหญ้านะครับ ไปเรื่อยๆนะครับข้างทางมีก็ตัด โอ้ย ไปยากอยู่เนาะนี่งัวเต็มทางอยู่นี่ ลบให้แน่ท้อคุณงัวเอ้ย สิฟ้าวไปตัดหญ้า ไอ้งัวอยู่บ้าน อันนี้เขาก็อ่านงัวของคนอันแถวบ้านล่ะครับ พอได้อยู่ครับ ปีนี้นี่เขางามครับ เขาทึ่งโคก เขาทึ่งโคก พอได้อยู่
เก็บห่วงใหญ่ๆ ห่วงใหญ่พี่น้องเขาห่วงใหญ่
เออ อันนี้ทางไปดาวอังคารก็นี่ ยามได้สิได้ทางดีๆเนี่ย เส้นทางนี่ไปเอายานี่ เป็นบ่อคักแห้ง ครับเบิ่งสิครับนั่นเอ้ย
ถอยถอยถอย
คนดอกถอยมันแม่นรถดอก
มาแล้วครับพี่น้องมาหอดจุดหมายปลายทางแล้วบัดนี้เอา ตรงตรงต ตรง ตรงเลยยาวยาว เอกเอกเอก เป็นหิน โอ้ยเอาอะไร
ก็ถึงที่หมายแล้วครับ นี่
หักมาอีกเร็วสันถอย
เป้าหมายเฮากับ ทั้งพุ่นแล้วครับ
เหรอครับ
หญ้าคอมมิวนิสต์หญ้าคอมมิวนิสต์ครับ นี่ก็ เกี่ยวหญ้าคอมมิวนิสต์ครับนี่ ต้นมันแข็งครับนี่ เกี่ยวกับซ้ำนี่แหละครับประมาณนี้แหละ มันก็สิแข็งแน่ เอากระตัดเอาก็ได้จังซี่เอา พอแล้ว
อย่างงามๆเด้อพี่น้องนี่บ่ได้เกี่ยวดอกตัดเอามันยาว เมื่อยบันไดกระทนเด้อลูก เมื่อยบันไดกระทนอ้าวเขาสั่นกับงัวก็สิบ่มีหญ้ากิน งานนี้ลำบากแน่พี่น้องเอ้ย แล้วเขาแล้วน้ำพุ่นละมันสิมีหมองเลี้ยงปล่อย บ้านพี่น้องเอิ้นหญ้าอีหยังนี่ บ้านยาย เอิ้นหญ้าคอมมิวนิสต์เด้อนี่
ตัดหญ้าเมื่อยๆกะพักกินน้ำเย็นๆให้ชื่นใจก่อนเด้อ ครับเกี่ยวหญ้าได้หลายกองเลยครับเดี๋ยวสิแบกเด้อแบกไปใส่รถก่อน ทยอยทยอยลำเลียงไปใส่รถ โอ้ แบกไปไว้รถก่อน
ทางก็ขี้ร้ายอุ้ย
ลงเนินเลยแบบนี้ไป แล้วโอ้ไม่ใช่หญ้าตกอันนี้หญ้าที่เกี่ยวไว้ ดูที่ขี้ดูที่ขี้ ดูที่ขี้ ขี้ดินเหนียว ไปนั่งหาปลาก็ไม่เจอปลา
ครับ มันสิได้หญ้าให้งัวเนี่ย
ไปนั่งทับดินนา
มันก็ยากแน่ครับ โอ้ แบกไกลเติบอยู่
แนวไม่
แบกมาเมื่อยๆนี่ขึ้นเนินมานี่ก็ เหงื่อแตกเหงื่อแตนหมดครับนี่ แต่ว่ายืนพักเมื่อยได้จักหน่อยนึง เดี๋ยวสิแบกไปอีก หลายรอบอยู่ครับนี่ นั่น ทางฝุ่นก็มี ก็สิได้หญ้าให้งัวเนี่ยมันยากอีหลีครับเนี่ย มันไกลทางกับเขาตัดเอาไปเบิด ทางแถวทุ่งนางามๆแน่ รถกับเขาบ่ได้ มันไกลแห้ง ครับจำเป็นต้องมาเอาในป่า ก็เป็นหญ้าคอมมิวนิสต์ ก็พ่อ ได้อยู่ครับมื้อนี้ เดี๋ยวสิแบกลงไปอีก หลายรอบอยู่ ครับ ไปวะ ไป สู้อีกเว้ย รอบสุดท้ายแหละครับ เต็มคันรถแล้ว โอ้สิไหวบ่น้อนี่ หนึ่งสอง เหนื่อยแห้งครับ โยนกับบ่ไหว
การอันรุดเก็บโยนใส่ได้ไหม นี่เอาเข่งว่างมุม เกี่ยวอยู่ในนั้น
นี่ก็เป็น หญ้าที่เกี่ยวมื้อนี้ที่ตัดมื้อนี้นะครับนี่เป็นหญ้าคอมมิวนิสต์ ก็ เมื่อยพอสมควรครับมื้อนี้ กว่าสิได้หญ้าให้งัว ครับบ่เต็มคันรถหรอกครับ ประมาณนี้ล่ะครับมื้อนี้ก็ ต่อจากนี้ก็สิเมือบ้านครับเนี่ย ครับ ทำนี่แหละครับ ได้ยัง ขากลับนะครับ หญ้าไปให้วัว ไปถึงมือสองมือ
นี่ก็มาหอดบ้านแล้วครับพี่น้อง กำลังเอาหญ้าลง หญ้าก็จะเอาให้งัวกินนะครับนี่บางส่วน ครับสำหรับ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้ครับ ขอบคุณที่รับชมที่ติดตาม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้นะครับ ขอบคุณครับ